น่ารักเขาว่ามักจะใจดี
เพลงอะไรคะ
กวางขาวไง อยากจะรบกวนช่วย
ต่อไปว่าอันนี้เพลงอะไร
ทำอะไร กวางขาว
เนี่ย รู้
อยากสบ
ถ้าเพลงนี้จบมันจะเป็นเพลงกองเขาใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
กวางขาว กวางเขา กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาละยองแล้วขึ้นลองหลองยะลองยะลายายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลหลอยยอดย่ากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลียวหวีเดียวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา เท้าฟาดฝักฟาดเย็นฟาดฟักฝัดฝัดฝัดฟักขาวชามเขียวคมเช้าเช้าชามขาวคว่ำค่ำคมคำชามขาวไข่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่งกุ้งหมึกกุ้งปลาเก๋าชามซาใบฉะเชิงเทรามาสอบชิงช้ามาไหหมูหมีมีมันติดเผือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน บุญบวกปุ้งใช่บุญติดทานบุญตุกใบปุนใบบวกปูนติดเผือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเผือกทั้งฟัน ไข่ปูนบวกปูนช่างมันติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันติดทั้งมันติดทั้งเผือก
พี่เอ
จ๋า
หนูเป็นคนทำมันนี้นะพี่เอก็เลยเป็น
โอเค น่ารักเขาว่ามักจะใจดี
คนร้องเพลงนะ
จะมีเวลาให้พี่คนนี้สักนิดไหม อยากจะรบกวนเชิญมาทำอะไร ใจที่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษา ภาษาไป อยากให้เธอ มาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ถูกต้องไหม กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมาละยามา <laughs> ลองแล้วขึ้นลองหวานยีลองเยลา ยายกินน้ำลำไยน้ำลายไหลหยอยดย่ากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา เช้าฟาดฝักฟาดเย็นฟาดฟักฝัดฝัดฝัดฟักขาวชามเขียวคว่ำชามขาวชามขาวคว่ำค่ำคว่ำคำชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าเสื้อซาไปสะเซิงเซาเขาชามาไหหมูนี้เผือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันมาทำพูดหนูปูนไปบุกไปไปบุกปูนกุ้งใหญ่ปูนไปบุกปูน
เคยฟังอันนี้ไหมเพลงนี้นะ
กินฟักฟัดเย็นฟาดฟักผัดผัดผัดฟักขาวชามเขียวคว่ำขาวคว่ำขาวชามขาวคว่ำค่ำคว่ำคำชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งปลาเก๋า ซูซ่าไปสะเชิงเทรามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีสับเผือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินเผือกเก้งเหนือติดฟันเผือกเผือกเผือกช่างมันกินเผือกติดฟันมันตึงตึง บ๊ายบายค่ะ